เพิ่มเกราะความคิด ใกล้ชิดงานวิจัย หลากหลายองค์ความรู้ ในรายการจุฬาปริทรรศน์ ดำเนินรายการโดย ชยากรกำโชค
สวัสดีครับ ต้อนรับสู่รายการจุฬาปริทรรศน์ เราพบกันทุกวันอาทิตย์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ทางสถานีวิทยุจุฬา หนึ่งร้อยเอ็ดจุดห้า นะครับ ผมชยากรกำโชครับหน้าที่ดำเนินรายการ คุณผู้ฟังครับ ทุกวันนี้สื่อดิจิทัล และสื่อสังคมออนไลน์ก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของพวกเราในหลายมิตินะครับ จากที่เมื่อก่อนหน้านี้นะครับ หลายคนก็ชอบเปรียบเปรยว่าโลกออนไลน์ก็คือโลกเสมือนอีกใบหนึ่งที่ขนานไปกับการใช้ชีวิตของพวกเรา แต่ว่าปัจจุบันนี้ครับ โลกออนไลน์เนี่ยก็คือโลกจริงอีกใบหนึ่งของเราแล้วนะครับ ที่สามารถ จะสร้างปฏิสัมพันธ์ สร้างสังคม สร้างประโยชน์ สร้างโอกาส หรือในทางกลับกันนะครับ ก็สามารถสร้างอันตรายให้กับผู้ใช้งานได้เช่นกัน หากไม่รู้เท่าทันการใช้สื่อสังคมออนไลน์ครับ หน่วยปฏิบัติการวิจัยและพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ด้านความรู้ ความรอบรู้ทางดิจิทัล และการรู้เท่าทันสื่อ หรือ ดี ไอ อาร์ ยู ของคณะนิเทศศาสตร์จุฬา ล่าสุดได้เปิดแพลตฟอร์มเพิ่มความสามารถในการรู้เท่าทัน เพื่อลดความเสี่ยงในการใช้งานสื่อสังคมออนไลน์ ผ่านเว็บไซต์ คิดคุยค้น โดยเปิดให้ประชาชนทุกกลุ่มวัย ทั้งวัยรุ่น วัยหนุ่มสาว ผู้ใหญ่ ผู้สูงอายุ สามารถเข้าใช้งานได้แล้วครับ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามจากข่าวโดยทีมข่าววิทยุจุฬาครับ ดี ไอ อาร์ ยู นิเทศจุฬาเปิดเว็บไซต์คิดคุยค้น เรียนรู้ลดความเสี่ยงออนไลน์พร้อมให้ประชาชนใช้งานแล้ว หน่วยปฏิบัติการวิจัยและพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ด้านความรอบรู้ทางดิจิทัล และการรู้เท่าทันสื่อ หรือ ดี ไอ อาร์ ยู คณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้รับทุนสนับสนุนจากกองทุนวิจัยและพัฒนากิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมเพื่อประโยชน์สาธารณะ สำนักงานกสทช.ดำเนินโครงการวิจัยเชิงสำรวจความเสี่ยงจากการใช้สื่อสังคมออนไลน์ของประชาชน และนำมาพัฒนาแพลตฟอร์มเพิ่มความสามารถในการรู้เท่าทัน เพื่อลดความเสี่ยงจากการใช้งานสื่อสังคมออนไลน์ เว็บไซต์นี้พัฒนาขึ้นจากหลักการเรียนรู้ที่เน้นกระบวนการเพิ่มความสามารถในการใช้สื่อสังคมออนไลน์อย่างปลอดภัย ด้วยกระบวนการ สาม กระบวนการได้แก่ กระบวนการคิดเพื่อให้เกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง ผ่านสื่อการเรียนรู้แบบปฏิสัมพันธ์ออนไลน์ กระบวนการคุย แลกเปลี่ยนเรียนรู้ผ่านเนื้อหาที่ช่วยลดความเสี่ยง และอันตรายจากการใช้งานสื่อสังคมออนไลน์ ร่วมกับการสร้างกลุ่มสนทนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างสมาชิกผู้ใช้งาน กระบวนการค้นซึ่งเป็นเครื่องมือเทคโนโลยีสืบค้นสำหรับตรวจสอบข้อมูลข่าวที่สงสัยว่าถูกต้องเป็นจริงน่าเชื่อถือหรือไม่ช่วยฝึกทักษะความรอบรู้และรู้เท่าทันสื่อออนไลน์ รองศาสตราจารย์ดรพนมคลี่ฉายาหัวหน้าหน่วยปฏิบัติการวิจัย ดี ไอ อาร์ ยู คณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเปิดเผยว่าเว็บไซต์คิดคุยค้นเป็นแพลตฟอร์มที่พัฒนาขึ้นจากงานวิจัยที่ตั้งโจทย์สำคัญที่มุ่งแก้ปัญหาอันตรายจากการใช้งานและความผูกพันที่มีต่อสื่อสังคมออนไลน์ของคนทุกวัย จากผลการสำรวจความเสี่ยงบนโลกออนไลน์ของประชาชนพบว่ามีโอกาสที่จะเจออันตรายได้หลายรูปแบบคือการถูกชักชวนให้เล่นการพนันหวยออนไลน์แชร์ออนไลน์ซึ่งเสี่ยงต่อการถูกหลอกลวงให้เสียทรัพย์สินเงินทองการหลงเชื่อเนื้อหาหรือข่าวปลอมหรือโฆษณาเกินจริงการถูกหลอกลวงจากคนแปลกหน้าถูกกลั่นแกล้งระรานถูกโกงจากการซื้อสินค้าออนไลน์อันตรายจากการเข้าถึงเนื้อหาเรื่องเพศและภาพลามกอนาจารความเสี่ยงอันตรายจากระบบคอมพิวเตอร์มาแวร์การถูกขโมยข้อมูลส่วนตัว ปัญหาความเสี่ยงเหล่านี้สามารถแก้ไขได้ด้วยการเพิ่มภูมิคุ้มกันอันตรายให้ประชาชนในฐานะผู้ใช้งานให้รู้เท่าทันการถูกหลอกรู้วิธีลดความเสี่ยงและป้องกันอันตรายที่มาถึงตัวสามารถต่อต้านการถูกชักชวนไปในทางเสียหายได้ ความเข้มแข็งของประชาชนที่กล่าวมานี้สามารถสร้างได้ด้วยการเรียนรู้ฝึกทักษะเพิ่มความรอบรู้ทางดิจิทัลและการรู้เท่าทันสื่อออนไลน์ เว็บไซต์คิดคุยค้นเปิดให้บริการแก่ประชาชนทั่วไปทั้งวัยรุ่นหนุ่มสาวผู้ใหญ่และผู้สูงวัยสามารถเข้าถึงได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยดิจิทัลซิติเซน ดอท เน็ต หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท คิดคุยค้น ดอท เน็ต โดยสมัครเข้าใช้งานในครั้งแรกและสร้างบัญชีผู้ใช้งานของตนเองเพื่อใช้งานครั้งต่อไปได้ตามที่สะดวกและต้องการใช้งาน ขอบคุณข่าวจากทีมข่าววิทยุจุฬานะครับคิดคุยค้นสามคำนี้จะเกี่ยวข้องอย่างไรกับการส่งเสริมทักษะการรู้เท่าทันสื่อแล้วการส่งเสริมทักษะดังกล่าวที่ว่านี้จะเชื่อมโยงอย่างไรกับการพัฒนาประเทศของเราวันนี้จุฬาปริทรรศน์ได้รับเกียรติอย่างสูงนะครับจากรองศาสตราจารย์ดรพนมคลี่ฉายาร่วมพูดคุยกับเราครับท่านเป็นหัวหน้าภาควิชาการประชาสัมพันธ์คณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยท่านยังเป็นหัวหน้าหน่วยปฏิบัติการวิจัยและพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ด้านความรู้ความรอบรู้ทางดิจิทัลและการรู้เท่าทันสื่อ ดี ไอ อาร์ ยู และที่สำคัญนะครับท่านคือหัวหน้าโครงการวิจัยการใช้สื่อดิจิทัลและความเป็นพลเมืองบนสื่อดิจิทัลของนักเรียนมัธยมในประเทศไทยซึ่งงานวิจัยชิ้นนี้ครับเพิ่งได้รับรางวัลงานวิจัยระดับดีจากสำนักงานคณะกรรมการการวิจัยแห่งชาติหรือวช.ประจำปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วย สวัสดีครับอาจารย์ก่อนอื่นผมขอแสดงความยินดีกับอาจารย์พนมที่ได้รางวัลจากวชมาล่าสุดด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับเอ่อพูดถึงเว็บไซต์ ไทยดิจิทัลซิติเซน ดอท เน็ต หรือว่าคิดคุยค้น ดอท เน็ต เนี่ยนะครับไอ้สาม keyword หลักคิดคุยค้นเนี่ยมันเกี่ยวข้องอย่างไรบ้างกับทักษะการรู้เท่าทันสื่อครับอาจารย์
ครับ คือเอ่อโครงการวิจัยที่เราทำอยู่เนี่ยนะครับ เราตั้งโจทย์ว่าเอ่อคนแต่ละวัยนั้นเนี่ยมีความเสี่ยงในการใช้โซเชียลมีเดียหรือสื่อสังคมออนไลน์อยู่ แล้วเราก็เอ่อเอาแนวคิดเรื่องของการรู้เท่าทัน มาเพื่อที่จะทำให้เขาเนี่ยลดความเสี่ยงในเรื่องการใช้งานสื่อออนไลน์นะครับ
ครับ
โดยที่เราคิดว่ากระบวนการที่จะทำให้คนนั้นเนี่ยลดความเสี่ยงจากการใช้งานสื่อออนไลน์เนี่ยนะครับ เราเสนอตัวแบบกระบวนการ สาม ตัว ก็คือคิดคุยค้นนะครับ กระบวนการคิดหมายถึงว่าเป็นกระบวนการของการที่เราจะใช้ความคิดในการที่จะรู้เท่าทันสื่อ ซึ่งการที่จะใช้ความคิดเพื่อรู้เท่าทันสื่อดิจิทัลต่างๆเนี่ยต้องอาศัยองค์ความรู้หรือความรู้ที่เป็นพื้นฐาน เราก็เลยดีไซน์ออกแบบเว็บไซต์ ในฝั่งในเมนูแรกก็คือเมนูคิด
ครับ
นะครับ ก็คือในเมนูคิดนี่ก็จะตอบประกอบไปด้วย ลักษณะของบทเรียนนะครับ เนื้อหาสาระที่จะ ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของความเสี่ยงต่างๆแนวปฏิบัติในการที่จะลดความเสี่ยงที่เขาเผชิญอยู่
ครับ
เช่นความเสี่ยงกับเรื่องความรุนแรง ความเสี่ยงเรื่องการถูกหลอกนะครับ ซึ่งซึ่งจะเป็นบทเรียนประมาณ แปด เรื่อง
อืมครับ
ที่มีอยู่นะครับ แล้วก็เป็นระบบเรียนที่ทุกคนสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง แล้วก็มีลักษณะของความเป็น interactive ก็คือไม่ใช่ไม่ใช่เป็นบทเรียนที่เรียนไปเพื่อท่องจำแล้วไปเอาเกรดไม่ใช่ เพราะเรื่องของการรู้เท่าทันเนี่ยมันเป็นบทเรียนชีวิต นั่นคือหมายความว่าการเรียนรู้นั้นจะต้องเอาไปใช้ได้จริงในในชีวิตประจำวัน เพราะฉะนั้นในบทเรียนก็จะถูกออกแบบเป็นประเด็นสำคัญก็คือเรามีบทพื้นฐานความรู้อยู่สองส่วน ซึ่งคิดว่าเป็นพื้นฐานสำคัญมากสำหรับการที่จะลดความเสี่ยงบนโลกออนไลน์ อันแรกก็คือความเข้าใจในตัวบทหรือการตีความเรื่องราวที่อยู่บนสื่อออนไลน์ ซึ่งสื่อออนไลน์นั้นเนี่ยตัวบทหรือเนื้อหาเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เสียงพูด
ครับ
มันไม่ได้มีแค่ตัวหนังสือ แต่มันมีลักษณะของความเป็นเทคโนโลยีพวก interactive อะไรซ่อนอยู่ เพราะฉะนั้นการตีความพวกนี้มันจะใช้ตีความแบบเราอ่านหนังสือพิมพ์ทั่วไปไม่ได้
ครับ
กระบวนการที่สองก็คือคุย คุยก็คือลักษณะของการที่เราเปิดเป็นฟังก์ชันของการที่ให้ทุกคนที่เป็นสมาชิกเข้ามาใช้เนี่ยได้โพสต์เตือนหรือเล่าเรื่องราวเหตุการณ์ที่ตัวเองไปเผชิญมาหรือวิธีการที่ตัวเองใช้ในการที่จะจัดการลดความเสี่ยง มันจะเป็นลักษณะเป็นกระทู้ นะครับก็เพื่อที่อะไรเพื่อให้ทุกคนนั้นได้คุยกัน เพื่อที่จะเป็นเหมือนการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ เพราะเราเชื่อว่าความเข้มแข็งของการรู้เท่าทันสื่อเนี่ยลำพังตัวเองไม่ได้มันต้องใช้ชุมชน เราก็หวังที่ว่าอันนี้จะกลายเป็นชุมชนที่คนเรานั้นจะคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์และวิธีการที่จะเตือนกันระวังกันนะครับ อันที่สามก็คือค้น
ครับ
ค้นนี่คือหมายความว่ามันเกิดจากการที่งานวิจัยเราค้นพบว่าเมื่อเราให้ความรู้เรื่องสื่อไปแล้วเนี่ยปรากฏว่าเขาจะทำเนินอย่างเช่นเราบอกว่าข่าวปลอมเนาะคุณจะต้อง มีตรวจสอบข้อมูลก่อน
ครับ
คุณจะต้องเอ่อหาข้อมูลหลาย ๆ แหล่งเนาะแต่สำหรับคนทั่วไป การหาข้อมูลหลาย ๆ แหล่งการตรวจสอบกันมันยาก เขาไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหนนะครับงานวิจัยก็เลยเสนอแนวคิดกระบวนการค้น นั่นคือหมายว่าเราออกแบบเป็น search engine
ครับ
นะครับที่ทุกคนว่าเวลาทุกคนไปเจอข่าวปลอม หรือไปเจอเนื้อหาบทความเรื่องสุขภาพ เรื่องสมุนไพรเรื่องการแพทย์ ยาลดน้ำหนัก หรือแม้แต่ทั้งโฆษณาอะไรต่างๆตัวเองเนี่ยไม่แน่ใจว่าอันนี้เรื่องจริงหรือเปล่า
ครับ
คุณก็หยิบ keyword จากตรงนั้น เข้าสู่ search เมนูของเราหรือหรือเมนูการค้น key คำนั้นไปเสร็จปุ๊บ กดค้นปุ๊บ เครื่องก็จะตั้งให้ไป search หาคำ keyword พวกนี้จากแหล่งข้อมูลที่เราฟิลเตอร์หรือกรองแล้วว่าเป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือเช่นอย.
อืมครับ
เช่นสำนักข่าวของกรมประชาสัมพันธ์สำนักข่าวใหญ่ๆ ซึ่งมีการกระบวนการตรวจสอบแล้ว มันก็จะแสดงว่าคำนี้มันมีข่าวที่เกี่ยวข้องอะไรบ้าง
ครับ ครับ
เขาก็จะเข้าใจว่าอ๋อเขาจะสามารถคลิกอ่านไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จะทำให้เขาเข้าใจตรงนั้น
ครับ
แล้วนอกจากนี้เนี่ยเราจะมีอีกเมนูค้นอีกอันหนึ่งซึ่งเป็นเมนูค้นที่เชื่อมโยงไปกับงานวิจัยของอาจารย์อีกเรื่องหนึ่งที่ทางคณะนิเทศศาสตร์ได้รับทุนสนับสนุนจากทางกองทุนสื่อเพื่อเพื่อพัฒนาสื่อและการสร้างสรรค์
อืม ครับ
นะครับเป็นออกแบบเรื่องของการตรวจค้นโดยตัวเครื่อง นั่นคือหมายความว่าเราใช้ keyword เข้าไปเสร็จปุ๊บ แล้วเครื่อง machine ตัวนี้ก็จะไปค้นจากแหล่งข้อมูลที่เป็น Big Data ทั้งหมด
ครับ
แล้วก็แสดงผลให้เรารู้ สาม ระดับ หนึ่ง ก็คือมีแนวโน้มว่าจะเป็นจริง สอง ก็คือน่าสงสัย
ครับ
สาม ก็คือมีแนวโน้มว่าจะเป็นข่าวปลอม
ครับ
แล้วก็จะขึ้น word cloud หรือคำที่เกี่ยวข้องกับคำนี้ว่าเราพูดพูดถึงพูดพูดถึงยังไง แล้วก็จะมีข่าวเคียงก็คือรายละเอียดทั้งหมดก็จะเป็น
ครับ
search อยู่ สอง เมนูให้เลือกนะครับที่เพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็จะช่วยทำให้คนนั้นมีเครื่องมือ
อืม ครับ
ที่จะสนับสนุนเขาในการที่เขาจะต้องเราบอกว่าโอเคคุณต้อง search นะคุณต้องหานะ คุณก็มาที่ตัวนี้
ครับ
แล้วคุณก็ค้นได้ปุ๊บมันก็จะทำให้กระบวนการทั้งสามตัวนี้มันประกอบกัน
ครับ
หนึ่งก็คือเสริมต้นทุนความรู้ที่เป็นศักยภาพพื้นฐาน นะครับคุยแลกเปลี่ยนระหว่างคนที่เคยเจอหรือเตือนกันแล้วสามก็คือ มีเครื่องมือที่จะสนับสนุนให้คุณสามารถ search หรือค้นหาข้อมูลหลายๆแหล่งที่คุณสงสัยซึ่ง
ครับ
หลักสำคัญของการรู้เท่าทันสื่อเขาบอกการรู้เท่าทันสื่อจะเกิดขึ้นนั่นเมื่อคุณตั้งคำถามกับสื่อ
อื ม
ถ้าเกิดคุณไม่ตั้งคำถามกับสื่อปุ๊บกระบวนการนี้จะไม่เกิดขึ้น
ฮะ ครับ
พอคุณตั้งคำถามเสร็จปุ๊บอ่ะใช้ความคิดของคุณที่มีอยู่เนาะ
ครับ
ลองดูตรวจสอบถ้าไม่พออ่ะลองคุยกับคนอื่นดูซิเออมันเป็นยังไงถ้ายังไม่พออ่ะไปค้นสิ
ครับ
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันเป็นผลจากงานวิจัยที่เราคิดว่าเป็นกระบวนการที่จะทำให้คนนั้นเนี่ยใช้สื่อได้อย่างปลอดภัยแล้วก็ได้ประโยชน์
อืม ครับตอนนี้ภาพที่ผมเห็นก็คือเว็บไซต์เหมือนเป็นพื้นที่การเรียนรู้ออนไลน์ขนาดใหญ่นะครับที่มันเสริมทักษะด้านการรู้เท่าทันสื่อออนไลน์ได้นะครับอาจารย์
ใช่ครับ
เออผมติดต่างว่าในช่วงสิบปีที่ผ่านมาครับอาจารย์เออคนก็สื่อออนไลน์เนี่ยมีอิทธิพลกับคนทุกวัยทุกกลุ่มมากขึ้นนะครับเออผลการศึกษาของอาจารย์ของ
ครับ
DIRU เนี่ยครับพบว่าคนได้มีการเรียนรู้ที่จะใช้งานแล้วก็ปรับตัวกับสื่อออนไลน์ดีขึ้นหรือว่าแย่ลงอย่างไรบ้างในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ยครับอาจารย์
ครับผมคือสิบปีที่ผ่านมายอมรับว่าเทคโนโลยีเนี่ยพัฒนาไปเยอะ
ครับ
นะครับแต่ต้องเข้าใจว่าไอ้สื่อทั้งหมดเนี่ยมีทั้งสื่อที่เป็นอนาล็อกสื่อเดิมอยู่ด้วย
ครับ
แล้วก็เป็นที่สื่อใหม่อยู่ด้วยนะครับในขณะที่สื่อเดิมนั้นเนี่ยถูกบูรณาการเข้ากับสื่อใหม่เพราะฉะนั้นการเชื่อมสื่อจะมีเยอะมากขึ้นมันก็เลยทำให้เกิดลักษณะของการพัฒนาเทคโนโลยีที่คนนั้นสามารถใช้สื่อได้ทั้งแบบ เชื่อมต่อกัน
ครับ
ระหว่างตัวสื่อสื่อเก่ากับสื่อใหม่นะครับแต่ปัญหาหรือลักษณะของตรงนี้ก็คือ สิ่งที่เราค้นพบจากงานวิจัยตัวหนึ่งนะครับบอกว่าลักษณะของ เมื่อเราทำวิจัยแรกๆเมื่อสิบสักห้าหกปีที่แล้ว
ครับ ฮะ
อาจารย์ศึกษาเฉพาะสื่อที่เป็นสื่อดั้งเดิมคือพวกหนังสือพิมพ์วิทยุโทรทัศน์
ครับ
นะครับในเรื่องของของการรู้เท่าทันสื่อก็พบว่า มันเป็นลักษณะของการที่อาจารย์สรุปมาว่าเป็นรู้เขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอก
อืมอ๋อเป็นเพลงเลย <chuckles>
อ่าก็คือ คนโบราณหน่อยเนาะใครได้แบบนี้ก็คือหมายความว่ามีความรู้ด้าน
ครับ <chuckles>
literacy รู้เท่าทันหมดแต่เคลิ้ม
ครับ อืม
หลอกนะครับ
ครับ
ถามว่าข่าวเนี้ย รู้ไหมว่ามันอาจจะมีในรู้
ฮะ
แต่ก็อยากรู้เพราะมันสนุกมันอะไรต่างๆเพราะฉะนั้น
ผมนึกถึงแบบโฆษณาแบบครีมทาผิวขาวที่บอกจะขาวในเจ็ดวันสิบสี่วันอะไรทำนองนั้นไหมครับก็คือรู้ว่ามันอาจจะเป็นไปไม่ได้แต่ว่าเอ้ยเราก็เชื่อแล้วก็ไปซื้อสินค้าดังกล่าว
ใช่เพราะด้วยกลไกของเอ่อการโฆษณาด้วยการสร้างสรรค์เนื้อหามันทำให้เราเคลิ้ม
ครับ ฮะ ครับ
ถ้าเกิดพูดแนวพุทธะเนี่ยสติคือสำคัญที่สุด นะครับในลักษณะของนี้เพราะฉะนั้นหลังจากที่อนาล็อกเนี่ยรู้เขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอกเราก็พัฒนาขึ้นมาสู่การรู้เท่าทันสื่อในดิจิทัล
ครับ
นะครับซึ่งดิจิทัลนี่มีความซับซ้อนมากขึ้น ซับซ้อนมากขึ้นในแง่ของอย่างที่บอกในแง่ของการตีความตัวบท
ฮะ
มันจะตีความชั้นเดียวไม่ได้
ครับ
เพราะมันจะต้องเข้าใจ อะไรล่ะ พวกเทคโนโลยีเนาะเรื่องการใช้ภาพมาประกอบกับคำแล้วก็ interactive หรืออะไรต่างๆพวกนี้มันจะมีความซับซ้อนมากขึ้นดังนั้นสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีลักษณะของการที่เนื้อหานั้นมันซับซ้อน
ครับ
เพราะฉะนั้นความรู้ของคนที่จะต้องจัดการกับเรื่องนี้ต้องเรียกว่าเพิ่มเติมกันเยอะและอีกตัวหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็น่าเป็นห่วงในมุมมองของส่วนตัวของผมก็คือเรื่องของการที่เครื่องมือนั้นหรือเทคโนโลยีนั้นกำหนดเนื้อหาให้เรา
ครับ
ด้วยโดยลักษณะของเทคโนโลยีเรื่องของการเอ่อ เอ ไอ เนาะเรื่องของการที่จะเอ่อ จับพฤติกรรมเรา
ฮะ
ว่าเราอ่านอะไรเราดูอะไรแล้วเลือกเอาเฉพาะเนื้อหาที่เราสนใจแล้วนำเสนอเลยเพราะฉะนั้นสมัยก่อนเราเป็นทีวีเรามีสิทธิ์เลือกได้เยอะ
อืม อืม ครับ
เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเสี่ยงกับเนื้อหาเนี่ยน้อยกว่าแต่ตอนนี้นี่คือเนื้อหามันมาหาเราหมดเลย
โอ้ในทางกลับกันเนี่ยคนส่วนใหญ่มักจะคิดว่าเดี๋ยวนี้ยุคโลกออนไลน์เราเป็นคนที่จะอยากดูอะไรเรากดดูดูย้อนหลังดูไม่ใช่อย่างนั้นนะครับอาจารย์
ไม่ใช่ ในมุมในมุมมองของตรงนี้นะครับ
โอ้น่าสนใจมากครับ
ผมมองว่ามันเป็นมุมที่ เรานึกว่าเราเป็น active
ครับ
เป็นคนที่ตื่นรู้เป็นคนเลือกเองแต่ตอนนี้ไม่ใช่เทคโนโลยีนั้นเป็นคนกำหนด
ฮะ
ให้เรารับรู้
อืมอืมอืม
เราก็จะมีวิปอะไรปรากฏการณ์หลายๆแง่มุมที่เกิดขึ้นจากการที่เทคเฟซบุ๊กนั้นเสิร์ฟเนื้อหามาหาเรา
ครับ
ทุกคนคงจะเจอคุยกันอยู่ในช่องทางอื่นสักพักหนึ่งโฆษณามา
ครับ
หรืออยู่ดีๆก็มีเพจยิงมานะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราเราหลงเข้าไปเราก็จะไปอยู่ที่ตรงนั้นอันอันนี้คือสิ่งที่เรานึกว่าเราเป็นคนกระทำเนาะแต่จริงๆเราคือผู้ถูกกระทำนะครับถูกเทคโนโลยีเนี่ยเป็นตัวกำหนดตรงนี้มากขึ้นเพราะฉะนั้นตรงนี้ยิ่งอันตรายแล้วมันก็จะเกิดภาวะที่เกิดขึ้นที่เรารู้กันก็คือห้องแห่งเสียงสะท้อน
ฮะ ครับ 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 ฮะ
พอเราเราสนใจเรื่องนี้เครื่องเสิร์ฟเนื้อหามาให้เรานำเสนอเนื้อหามาให้เราในเรื่องนี้ปุ๊บมันให้ทั้งโลกของเราอะ ถึงแม้จะมีช่องทางเพจหลายเพจจริงแต่ทั้งหมดคือเนื้อหาเดียวกัน
ครับ
ความคิดแบบเดียวกัน ซึ่งมันก็จะเกิดภาวะที่ก็เรียกเป็น เสียงสะท้อนในเรื่องแล้วถ้าเกิดเราไม่มีสติเพียงพอ อันนี้ก็น่ากลัวซึ่งคนเราเนี่ยก็จะหลงอยู่กับไอ้ตัวของไอ้ตัวเนื้อหาประเภทนี้แล้วก็เราก็นึกว่าเรารู้หมดแล้วเพราะว่าเนื้อหามันหลากหลายมาก
ครับ ฮะ
แต่ว่ามันคือแนวคิดแบบเดียวกัน
ครับ
เป็นตรงกับสิ่งที่เราสนใจมันก็ปิดโอกาสที่เราจะไปแสวงหาจากตัวอื่นเพราะฉะนั้นตรงนี้ในแง่ของ literacy ในแง่ของการรู้เท่าทันเนี่ย สิ่งที่จะต้อง เพิ่มในมุมมองของผมเพิ่มให้คนเนี่ยรู้เท่าทันเทคโนโลยีตรงนี้สำคัญมาก
ครับ
คุณต้องรู้ว่า คุณไม่ใช่เป็นผู้กระทำแต่คุณคือผู้ถูกกระทำโดยเทคโนโลยี
ฮะ
คุณต้องรู้ว่าเนื้อหานั้นเนี่ยมาถึงคุณ แล้วมันสามารถที่จะหล่อหลอมความคิดเราได้ถ้าเกิดเราขาดสตินะครับเรื่องของตรงนี้และอนาคตตัวนี้มันก็อาจจะพัฒนาไปสู่จุดที่เรียกว่า เขาเรียกจะพูดว่าอะไรดีมันอาจจะทำให้เราเนี่ย ประกอบสร้างอะไรบางอย่างขึ้นมา
อืมครับ
ที่ที่ที่เราอยู่บนโลกออนไลน์ซึ่งมันก็เห็นเห็นอยู่ในปัจจุบัน
ฮะ
แล้วเราก็มีโลกเสมือนจริงอีกแบบหนึ่ง แล้วโลกออนไลน์เราก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นคนก็จะมีโลกสองโลกที่เราเรียกว่าคู่ขนาน
ครับ อืม ฮะ
โลกแห่งคู่ขนานที่เราเอามาล้อเล่นกัน
ครับ ครับ
ก็คือบนออนไลน์เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยด้วยเนื้อหาที่มันมาหาเราแล้วเราก็อยู่ภายใต้ขอบเขตที่เราสนใจอยู่ แต่บนโลกจริงมันมีความหลากหลาย
ฮะ
แล้วพฤติกรรมของตรงนี้เอ๊ะมันก็จะเกิดถ้าเกิดเขามีสติพอเขาจะรู้ว่ามันไม่เหมือนกัน
ครับ ฮะ
แต่ว่าโดยด้วยความที่ชีวิตเราไปอยู่บนออนไลน์ซะเยอะมันก็อาจจะเกิดปัญหาตรงนี้เพราะฉะนั้นการสอนเรื่อง literacy นับแต่นี้ต่อไปไม่ต้องสิบปีนะครับ ปีหน้าสองปีหน้าเนี่ยต้องเน้นในเรื่องของการที่ทำให้คนนั้นรู้เท่าทันเทคโนโลยีมากๆ
ครับ
รู้ถึงเรื่องระบบของเอ่อการนำเสนอเนื้อหาที่มาโดยตรงนี้ แล้วก็รู้ถึงวิธีการที่สำคัญในการที่จัดการกับเนื้อหาต่างๆ เหล่านี้
ครับอาจารย์ ผมเกริ่นไปช่วงต้นนะครับว่าอาจารย์ได้รางวัลงานวิจัยระดับดีนะครับจากวชจากงานวิจัยการใช้สื่อดิจิทัลและความเป็นพลเมืองบนสื่อดิจิทัลของนักเรียนมัธยมในประเทศไทยนะครับผมสังเกตว่าอาจารย์จะใช้คำว่าพลเมืองบ่อยครั้งมากๆในงานวิจัยนะครับแทนที่จะใช้คำว่าประชาชนประชากรต้องการสะท้อนนัยยะอะไรจากคำว่าพลเมืองครับอาจารย์
คือลักษณะของแนวคิดเชิงวิชาการนะครับ ความเป็นพลเมืองตรงนี้หมายถึงภาวะภาวะหนึ่งที่คนคนหนึ่งนั้นเนี่ยไม่ได้อะไรล่ะ ดูแค่ตัวเอง
ครับ
แต่คนคนนั้นเนี่ยต้องดูสังคม ดูคนรอบข้าง
ครับ
และตัวคนนั้นเนี่ยไม่ได้มีหน้าที่เพียงแค่ตัวเอง แต่ต้องมีหน้าที่เพื่อคนอื่น และหน้าที่ทางสังคมทางประเทศ เพราะฉะนั้นแนวคิดเรื่องของพลเมืองตรงนี้มันหมายถึงการที่จะบอกถึงภาวะ ถ้าเกิดว่าเราจะพัฒนาประเทศ คนคนหนึ่งต้องเข้าใจว่าคุณคือส่วนหนึ่งของสังคมของประเทศ
ครับ
คุณไม่ใช่ตัวคนเดียว
ฮะ
เพราะฉะนั้นคุณจะต้องมีความเกี่ยวข้องกับสังคม เกี่ยวข้องกับประเทศในทุกเรื่อง ดังนั้นคนที่จะทำให้ก้าวกันไป ทุกคนจะก้าวกันไปนำพาประเทศไปสู่ได้เนี่ยลำพังแต่ตรงนี้มันต้องมีลักษณะของการที่มองพื้นฐานตัวเองเริ่มต้น ที่ตัวเองนั้นจะต้องตามหน้าที่บทบาทความรับผิดชอบของตัวเองต้องมี
ครับ ครับ
แต่นี่ถือเป็นเบสิกมากที่สุดนะครับหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บพอมีเรื่องของความรับผิดชอบที่เป็นพื้นฐานปุ๊บนะครับเราอยู่ในสังคมประชาธิปไตย คุณต้องมีความรู้ความเข้าใจในพื้นฐานเบื้องต้นของประชาธิปไตย
ครับ
และหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บคุณถึงก้าวไปสู่คนอื่นรอบข้างคุณ ที่คุณจะต้องเรื่องในการที่เคารพคุณตัวตนเคารพคนอื่น
ครับ
แล้วก็ทำทุกอย่างบนความรับผิดชอบ สิทธิหน้าที่ต้องมีความรับผิดชอบเสมอนะครับ
ฮะ
นี่คือสิ่งที่เป็นสำคัญ และพอมันเป็นยุคดิจิตอลอันนี้คือคือพลเมืองลักษณะที่เป็นของพื้นฐานของเอ่อทางด้านศาสตร์ทางด้านรัฐศาสตร์หรือการเมือง
ครับ
แล้วเราก็มีพูดถึงเรื่องของพลเมืองตื่นรู้ นั่นก็คือพอมีพื้นฐานสามอันนี้ไม่ได้ คุณจะต้องใช้ศักยภาพต้นทุนทางสังคมของคุณ ต้นทุนทางความรู้ที่คุณมีอยู่เนี่ยเอาตัวนั้นออกมาใช้เพื่อสร้างสังคมเพื่อพัฒนาสังคมด้วย
ครับ
แล้วก็จะมีอีกคำหนึ่งคือพลเมืองตื่นรู้
ฮะ
คือพลเมืองพื้นฐาน
Active Citizen
อ่าใช่เป็นพลเมืองตื่นรู้
นะฮะ ครับ
นั่นคือหมายว่าคุณเลยพื้นฐาน คุณมีพื้นฐานเป็นอยู่แล้ว แต่คุณดึงต้นทุนทางสังคม ต้นทุนทางความรู้ต้นทุนที่คุณมีอยู่เอามาใช้เพื่อพัฒนา หรือมีผลทำให้การพัฒนาประเทศนั้นสูงขึ้น คุณก็จะกลายมาเป็นพลเมืองตื่นรู้
ครับ
แต่พอมันเป็นยุคดิจิทัล นะครับ มันก็จะมีบริบทมีเรื่องราวของความเทคโนโลยีเข้ามา
ฮะ
ความรู้เท่าทันสื่อ เพราะฉะนั้นพลเมืองยังตื่นรู้อย่างเดียวไม่ได้ ต้องรู้เท่าทันสื่ออีก
อืม
ในการที่จะนี้แล้วก็รู้เท่าทันสื่อแบบทีวีวิทยุหรือสื่อเดิมไม่ได้ต้องรู้เท่าทันสื่อเทคโนโลยีในเรื่องของดิจิทัลนะครับ แล้วก็ในมิติหนึ่งที่ที่ในเชิงวิชาการเสนอแนะก็คือเมื่อคุณดูแลตัวเองบนพื้นฐานพลเมือง คุณเป็นพลเมืองตื่นรู้ แล้วคุณมีพลเมืองตื่นรู้บนดิจิทัลแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่คุณจะต้องทำก็คือเรื่องของการที่คุณจะต้อง ปกป้องตัวเองและบุคคลอื่น
ครับ
นะครับซึ่งอันนี้เป็นเป็นอยู่ในงานวิจัยที่เรามองว่ามิติที่สำคัญของพลเมืองดิจิทัลเอ่อเรื่องนี้ก็คือว่า คุณต้องดูแลคนอื่นนะครับนั่นก็คืออาจจะต้องมีการมีส่วนร่วมในการที่จะพัฒนา แล้วก็ดูแลเรื่องความปลอดภัยในเรื่องของการใช้งานอย่างไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพ
ครับ
แล้วก็ช่วยทำให้คนอื่นนั้นเนี่ยตื่นรู้แล้วก็มีส่วนร่วมมากขึ้น เพราะฉะนั้นคำว่าการพลเมืองเนี่ยมันเป็นแนวคิดหรือเป็นสิ่งที่ มองคนคนหนึ่งในฐานะที่เป็นสังคมแล้วก็มีบทบาทหน้าที่และความผิดชอบแล้วลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างที่จะทำให้สังคมนั้นพัฒนามันจะทำให้เราเห็นภาพของคนที่จะมีส่วนในการที่จะร่วมกันอยู่อย่างสงบและนำพาสังคมไปก้าวหน้าไปตามทิศทาง
ครับ ครับเดี๋ยวสองนาทีสุดท้ายนะครับผมขออีกสักหนึ่งคำถามแล้วกันนะครับอาจารย์เออในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยเออคนรุ่นใหม่นะครับก็ได้แสดง social movement เนี่ยผ่านสื่อออนไลน์กันเยอะทีเดียวอย่างที่เราก็ทราบกันดีนะครับเออ movement ดังกล่าวบนสื่อออนไลน์เนี่ยมันสะท้อนความเป็นพลเมืองดิจิทัลของคนรุ่นใหม่เนี่ยสะท้อนความสามารถดังกล่าวเนี่ยได้ดีมากน้อยแค่ไหนครับอาจารย์แล้วก็ความสามารถดังกล่าวเนี่ยมันมีส่วนเกี่ยวข้องกับการพัฒนาประเทศพัฒนาทรัพยากรมนุษย์อย่างไรบ้างอาจารย์มองเห็นอะไรบ้างจากปรากฏการณ์ดังกล่าว
คือยอมรับว่า ลักษณะข้อได้เปรียบของเทคโนโลยีปัจจุบันที่เป็นเทคโนโลยีเนี่ยมันสร้างการมีส่วนร่วมสร้างการเรียนรู้สร้างการแลกเปลี่ยน
ฮะ ครับ
แล้วก็มีเสรีภาพในการที่จะพูดสูงมันเลยทำให้พื้นฐานของความเป็นพลเมืองเนี่ย แสดงได้ง่ายขึ้นนั้นยอมรับว่าลักษณะของคนในยุคที่เทคโนโลยีเนี่ยมันจะทำให้ไอ้นี่ง่ายขึ้นแต่สิ่งที่สำคัญก็คือตนต้องต้องย้อนกลับไปว่าคุณมีพื้นฐานของความเป็นพลเมืองครบหรือยังที่ผมพูดถึงคือบทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบ
ครับ
แล้วเราเมื่อคุณมีตรงนั้นเสร็จปุ๊บคุณเอาตรงนั้นมาใช้เพื่อประโยชน์ของการที่จะพัฒนาสังคมต่อไปได้หรือไม่
ครับ
แล้วคุณ ให้ความสำคัญกับคนอื่นไหมดูแลคนอื่นไหมนะครับถึงเนี้ยจะเป็นสำคัญไม่ว่าจะเป็น social movement ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขับเคลื่อนทางด้านสุขภาพไม่ว่าจะเป็นขับเคลื่อนทางประเด็นสังคมไม่ว่าจะเป็นขับเคลื่อนในเรื่องของการที่เราจะพัฒนาสังคมไปอย่างไรผมว่าความเป็นพลเมืองที่สามส่วนเนี่ยมันต้องอยู่
ครับ
นะครับมันต้องมีอยู่มันถึงจะนำพาให้ประเทศไปสู่เป้าหมายที่เราต้องการจะขับเคลื่อนได้
ครับ โลกออนไลน์ก็ใกล้ตัวพวกเรามากนะครับ อาจารย์อย่างน้อยก็อยู่ในมือของเรานะฮะ ยิ่งใกล้ก็ต้องยิ่งรับผิดชอบมากขึ้นด้วยนะครับ อาจารย์ ย้ำอีกครั้งนะครับว่าสำหรับผู้ที่สนใจในประเด็นการส่งเสริมการรู้เท่าทันสื่อดิจิทัลนะครับ ก็สามารถไปศึกษารายละเอียดโครงการหรือติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยดิจิทัลซิติเซน ดอท เน็ต นะครับ อาจารย์ วันนี้ผมขอบพระคุณรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์พนมคลี่ฉายาที่ให้เกียรติรายการจุฬาปริทรรศน์มากนะครับ ขอบพระคุณมากครับอาจารย์
ขอบคุณครับ
พบกับรายการจุฬาปริทรรศน์ได้ใหม่นะครับ ทางสถานีวิทยุจุฬา หนึ่งร้อยเอ็ดจุดห้า ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ชยากรกำโชคขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
ติดตามฟังมิติใหม่ของงานวิจัย ในรายการจุฬาปริทรรศน์ทุกวันอาทิตย์ สิบเอ็ดโมงครึ่ง ทุกองค์ความรู้จะอยู่คู่คุณตลอดไป